นี่นะครับพี่น้องไข่ นี่ก็ มาเลี้ยงนี่ เอามาถอกออกก่อน แต่สีเลี้ยงใส่แน่นี่แหละพี่น้องบาทเนี่ย กุยบักพร้าวลงไปเลยพี่น้องอันนี้บ่ต้องเอาใยมันออกเด้อนี่ สั้นนี่บ่ต้องเอาใยมันออก พอเป็นสั้นห้องผืนซื่อ กดแน่นๆเลยพี่น้องกดลงไปแน่นๆเลย จากนั้นเขาก็ เอาไข่มาเลี้ยงก่อนสิเลี้ยงนะพี่น้องนะให้เด็ดฟองน้ำมันออกก่อนนะครับเด้อ ฟองนี่ส่วนไข่อันนี้ส่วนฟองน้ำนี่เอาแต่ไข่มาไว้เลย เขาเจ้าเลี้ยง ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอากลับมาห้อยเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมาพรมอีกคือเก่านะจากนั้นเราก็เอาน้ำมาพรมเลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพรมน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็หากระสอบหากระถุงมาใส่เลยไว้เลยพี่น้องบานให้มันเอาแล้วก็ไปไว้ ตากแดดพุ่นละบาทเนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเราก็ไปตากแดดไปเลยเอาไว้หมองดีๆได้ล่ะ อย่าให้มดเข้าได้ ศัตรูสำคัญตอนที่เป็นไข่อยู่เนี่ยก็คือมดนะครับนะ ว่าจะเป็นไข่เราเป็นตัวพุ่นล่ะอย่าให้มดขึ้นได้เด้อพี่น้องนะขอกโรงเรือนเฮาก็ได้นะ